สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตามดูอาจารย์อมร มาพิสูจน์พระที่ตัวเองเก็บ เก็บแบบไม่เป็น มาทดสอบกับตี๋แล็ปก่อสร้าง
อืม
อาจารย์ตีอาจารย์ตี
อาจารย์ตีเลย
อาจารย์ตีต้องเรียกอาจารย์ตี
นี่ นี่ครับพี่อมรทำไมทำไมต้องมาดูพระกับตี๋แล็บ
เพราะฟังแล้ว เท่าที่ศึกษามาตี๋แล็บน่าจะเป็นของจริงที่สุด
เพราะอะไร
ขอบคุณครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าวิธีคิดของผม
ครับผม
เพราะว่าเราเขาสามารถอธิบายอะไรได้
อธิบายได้
อ่าอธิบายได้
วันนี้เอาผ้าอะไรมาส่องบ้าง
สม
ทุกอย่าง
สมเด็จอย่างเดียว
สมเด็จอย่างเดียว
เพราะเราศึกษาแต่สมเด็จ
ครับผม นี่ครับ เก๊แท้เราไม่รู้ ไม่รู้เลยพี่อมร เพราะว่ามันไม่ได้สมเด็จองค์สมเด็จไม่ได้เขียนอะไรไว้
ก็ใช่
ในองค์พระสมเด็จไม่ได้เขียนอะไรไว้นะครับ
อ่า
เลยต้องศึกษาตามตามเนื้ออย่างเดียว
เนี่ยเนื้อเก่า
ครับผม เนื้อเก่า
ใช่ครับ
อ่าโอเค
เห็นป่ะผมเห็นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีร่องรอยเล็ก
อืมคือของจริงเนี่ยมันต้องทดลองทำซ้ำและวัดผลได้
ๆใช่ครับ
นี่ตามหลัก
หลักวิทยาศาสตร์
ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
ตามหลักวิทยาศาสตร์ทดลองทำซ้ำวัดผลได้
ครับผม
ที่อาจารย์ตีนี่อธิบายได้
อ่า
ที่
ไอ้นี่มีข่าวไซต์เหรอ
มี
วิธีพิสูจน์
นี่ อันนี้อันที่ทันมาติคือ
ถ้าเอออันนี้อันเนี้ยอันนี้ทันแต่ไม่รู้ว่าวัดอะไรนะแต่ว่าอายุน่าจะเกินร้อยปีขึ้น
อ่าถ้าถ้าเกินร้อยปีสภาพนี้ผมบอกมันไม่มีเก๊แน่
ใช่ ถูกต้อง
เก๊ไปขายใครร้อยปีก่อน นี่เพียงอาจารย์อมรผู้ศึกษา
โอ้เนี้ยเกินร้อยปีแต่ก็ไม่ทัน
ประวัติสมเด็จโตอย่างละเอียด
วัดเงินวัดเงินอันนี้วัดเงิน
อันนี้วัดเงินเหรอ
วัดเงินคลองเตย
อ๋อ
วัดเงินคลองเตย
อืม
นี่มีวัดเงินคลองเตยมีประวัติยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
โอเคอ่าต่อไป
นี่
พิสูจน์
เอามาพิสูจน์ทุกองค์เลย ว่า
เมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นั่งคัดแยกตามความเข้าใจของตัวเองแล้วก็มาถามอาจารย์ตี
บางขุนพรหม
อันนี้บางขุนพรหม
น่าจะ
คัดแยกตามความเข้าใจ
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทันบางบางบางขุนพรหม
เป็นไง
ยังไม่ถึง
ไม่ถึง
ถูกต้อง
แต่แท้ไหม
ผมไม่รู้วัดอ่ะ
ไม่รู้วัด
ใช่
แต่ไม่ไม่ถึงยุคสมเด็จโต
ไม่ถึงเพราะว่าเนี่ยเพิ่งแห้ง
โอเค
เป็นเกล็ดๆอยู่เห็นไหมแล้วมันคือลักษณะการแห้งแล้วก็แตกออกมาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเป็นเป็นลักษณะเหลี่ยม
อันนี้เขาบอกว่าของวัดสตือก็แสดงว่าไม่ใช่
ๆครับ
ตามที่ผู้ขายขายมา
อ่าตามที่ผู้ขายขายมา
สอง ที่ที่ที่ขายมานะครับ เราก็ซื้อเหตุอาจารย์ก็ซื้อเพราะว่าไม่แพง
ใช่
ครับผม
อ่าอันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้เกี่ยวข้องกับอาจารย์ไตรเทพพอดี
อ่าอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
อันเนี้ยแท้
แท้ไหม
ทันถึง
ถึงเลยเหรอ
นี่ไงโครงสร้าง
ถึงเลย
ถึงเลย
ครับ
ถึงแน่นะ
ถูกต้อง
ดูแน่ๆนะ
ถูกต้อง
ได้อธิบายถึงยังไง
ถึงยังไง
อันนี้เกี่ยวข้องกับอาจารย์ไตรเทพ
เฮ้ย
สงสัยอาจารย์ไตรเทพมาด้วยวันนี้
เดี๋ยวผมขอ
ไปขอจากพี่อมรเรียกผมอาจารย์ไตรเทพเดี๋ยวผม
ละเอียดอีกนิดนึงนะ เพราะว่าลักษณะของแคลไซต์มัน มันผิดปกติแล้ววะ
นี่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเราดูอะไรกันนะครับ
อืม
โอเค
อืม
ไม่มั่นใจแล้ว
อืม
นี่ใช้น้ำเปล่าทดสอบดูเลยครับ อาจารย์มรเชื่อไหมน้ำเปล่า
ก็เป็นหลักเกณฑ์หลักหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในสิบของวิธีพิจารณา
โอ้
หนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบเฮ้ยนะ
หนึ่งหนึ่งในร้อยก็ได้หนึ่งในสิบก็ได้
ไม่น้ำไม่กระจายเลยเหรอตี
ไม่กระจาย
เฮ้ยพระเก่าอ่ะ
มันเก่า แต่ผมว่า รอ ขอ ขอรอดูอีกแป๊บหนึ่ง ขอดูให้มันระเหยไปก่อน เพราะดูว่าถ้าเกิดมันมีตัวที่ลอกออกมา ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่แสง ผมว่าองค์นี้มันก้ำกึ่งอะ ก้ำกึ่งมากๆเลย แต่ผมตีอะ ถ้าตีอะ ตีแท้ แท้ไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ที่แท้ไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
นี่ผมส่องเองผมส่องเองผมว่าไม่แท้เลยนะ
แต่ที่ ก็ผมอะ ผมจะเห็นอะ เกล็ดเล็กๆพวกเนี้ย
อ่า
เนี่ย คือ คือปฏิกิริยาของ ไอปฏิกิริยาของอะไรอะ แคลเซียมคาร์บอเนตกับ กับไอความชื้น
อืม
อาอาจารย์อมรตีเก๊เลย
ผมตีเก๊เลย
แต่จริงๆแล้วมันก็เก่านี่เพราะว่าหยดน้ำมันไม่กระแตกกระจาย
ใช่
เพราะดูแคลไซต์ผมตามสามารถฐานดูแคลไซต์ของผมผมดูเองผมถึงต้องขนมา
อ๋อคือถ้าเราดูดูเองเราก็ตีตามความรู้ของเรา
ใช่
คือไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นเราก็เอ๊ะครับ
ใช่ แล้วก็เก๊แท้เราก็แยกของเราเอง
ครับ
ผมก็คิดว่าอันเนี้ยเก๊แน่
อ่า
แต่ผมมองไม่ ไม่นะ
นี่
พออาจารย์ตีบอกว่าแท้ผมก็ตกใจไงเพราะว่าเพราะ
ต้องหาต้องขอคำอธิบาย
เพราะว่าความใช้เกณฑ์ของเราตาเรากับกล้องของเรา
ครับ
เราดูเราบอกว่าอันเนี้ยเก๊
ผมว่าอันเนี้ยยุค ยุคต้นด้วยซ้ำไป
ยุคต้นด้วยซ้ำ ตัดสินหรือยัง
เพราะว่า อะไรครับ
จะตัดยุติยังตัดสินยังผมจะได้เฉลยวัด
ยุติ
ยุติว่าแท้
วัดแท้
แท้แน่นอน
ครับ
อ่า
อันนี้คือวัดขุนอินทร์
วัด
วัดคุณอินทร์ประมูล
วัดขุนอิน
ขุนอินทร์ขุนอินทร์ประมูล
ครับ
ผมได้มาตามความตั้งใจและทักของหลวงพ่อกิตติมา
ฮะ
เป็นองค์หนึ่ง
ได้จากหลวงพ่อมา
ไม่ใช่หลวงพ่อกิตติมาทำนายว่าโยมจะได้พระสมเด็จอีกนะ
ครับ
แล้ววันนั้นผมไปยืนสอนสมาธิ ก็มีคนมานั่งเรียน ก็ควักพระในคอให้ผมองค์เนี้ย
ครับ
ควักในคอให้ ฝากคุณนพพรเทพสิทธาให้ผม
ครับ
บอกฝากให้อาจารย์อมรด้วยเพราะว่ารู้ว่าเป็นวันเกิดผม
ครับ
คนที่ให้ชื่อกาหนองคาย
ครับ
ครับ
ซึ่งจำหน่ายพระ
นี่โค
ขุนอินทร์
วัดขุนอินทร์เป็นแบบนี้เลยนะ คือวัดขุนอินทร์ต้องทำความเข้าใจนะครับ มีเก๊มีแท้ออกมาพร้อมกัน
มี ใช่ แต่ผมอะ
มันทำให้คนสับสน มันออกมาพร้อมกัน
อ่า
คือเขาของแท้แตกมาปุ๊บ ของเก๊ออกมาพร้อมกันเลย
ทีนี้ผมขอ
แต่ถ้าของเก๊อะ ถ้าขุนอินนะ
อ่า
ผมว่าเนื้อจะประมาณเนี้ย
อ่า
ทีนี้ พูดถึงอาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์ธวัฒน์เข็มคุดได้ไหม
ได้ครับ อาจารย์ไม่อยู่โต้ตอบแล้วลูกศิษย์เขาก็ ดีแล้วการพูดถึงอ่ะ จะทำให้ได้เราเขาได้อยู่ในโลกอยู่
ใช่
ถ้าไม่พูดถึงแล้วเขาไม่อยู่ในโลกแล้ว
อาจารย์ ผมผมก็ให้ผมก็ไปคุยกับอาจารย์ธวัฒน์เข็มคุด
อ่า
อาจารย์ธวัฒน์บอกอยากจะรู้เรื่องขุนอินไหม
อ่า
ผมบอกไหนเล่าดิเขาบอกว่ามันมีชื่อไอ้ต้อยอะไรอ่ะผู้หญิงมั้ง
อ่า
กับผัวชื่อไอ้หนวดหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เป็นคนทำปลอม
ครับ
เขาบอกว่าเจ้าต้อยอ่ะเป็นเมีย ผัว เอ่อตอนนั้น ปั๊มจตุคามรามเทพ
ครับ
ขายขายดีมากก็เลยแยกโรงงานกันทำคนละแห่งคนละจังหวัด
ครับ
อืม
ครับ
ปรากฏว่าผัวก็แยกไปอยู่ต่างจังหวัดปั๊มไปปั๊มมาปรากฏว่าผัวไปปั๊มคนงานท้อง
ครับ
แล้วมาบอกเจ้าต้อย เจ้าต้อยก็เลยตอนหลังก็เลยหย่ากันเขาบอกว่าเจ้าต้อยกับผัวเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ทำพระสมเด็จขุนอินทร์ปลอม
ครับ
อืม
อาจารย์ธวัฒน์ยืนยันเลย
ครับ
เป็น
ไอของแท้มีนะครับ แต่ของปลอมก็มี
อ่า
ใช่
คือคือทำไปทำมาคนตีเป็นปลอมไปหมดเลย
ผมก็เล่าให้กาหนองคายฟังกาหนองคายที่ให้องค์นี้ผม
ครับ
ผมบอกว่าขุนอินทร์นี่ปลอมนะ
อ่า
กาก็ยืนยันว่าไม่ปลอม
ครับ
เออกาก็ต่อสู้มาตลอดว่าไม่ปลอม
ครับ
ผมผมก็เลยเคยถ่ายอันนี้ให้เขาดู เออ
ก็เนี่ย ผมว่าองค์เนี้ย ก็ตอนแรกอ่ะ คือ ดูใช่ป่ะ แต่ว่าปฏิกิริยาแคลไซต์อ่ะมันใช่ มันใช่แน่ๆ
อ่า
แต่พอ แต่มวลสารอ่ะ มันน้อยกว่า
อ่า
นะครับ พอมวลสารมันน้อยกว่าปุ๊บ มันก็เริ่มลังเล เริ่มสับสน แต่พอหยดน้ำไปปุ๊บ ที่ผมบอกครับเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็พอ รอรอรอระยะเวลาเนี้ยเดี๋ยวพอมันจะแห้งปุ๊บจะเห็นเลยโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทัน
คือคืออันนี้อันนี้อันนี้เก่าแล้วเนี่ยสภาพนี้คือเก่าแล้ว
ถูกต้อง
สภาพนี้ที่เราเห็นคือหยดน้ำไม่แตกเนี่ยเก่าแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าสูตรสูตรสูตรเอ่อในการ สร้างคนละสูตรกันแต่อยู่ในยุคเดียวกัน
อ่า นี่นะครับ พี่เพียมอนก็ขนมาตรวจหมดทุกองค์ เท่าที่สงสัย
เออพอดีพอดีที่คุณมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเข้าเรื่องเลย
อ่าแต่ก่อนเอาเอาที่เลี่ยมกรอบนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทีละอันทีละองค์
กรอบใหญ่ๆนั่นนะ ครับ
อ่าอันนี้ขุนดินนะเพราะไตรเทพที่เคยไปเช่าขุนดินปลอมมาใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่คือ
เขาให้มา
เขาให้มาโอ้
คุณเคยคุณเช่ามาสี่หมื่นนี่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะ
เขาให้ผมมาสี่หมื่นองค์หนึ่ง
อ่า
ผมลืมขายไปตอนนั้น
<laughs>
แล้ววันหลังเนี่ยผมไปเช่ามาสามองค์ร้อยแต่มี
คุณก็เลยตีว่าปลอมทั้งกู
คือมันออกมาพร้อมกันมันออกมาพร้อมกันของเก๊กับของปลอมมันออกมาพร้อมกันเป๊ะเลย
อ่าโอเคสรุปว่าองค์นี้
ใช่ วันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่าน
ใช่ครับ
โอเคเจ้ากาเจ้ากาผมทำเครดิตให้เจ้ากาแล้วนะ
อ่า
กาหนองคายของคุณที่ให้ผม
หลายหลายหลายคนที่เล่นขุนอินอยู่ต้องต้องนั่นนะครับต้องต้องยอมรับว่าเขาพยายามพิสูจน์เหมือนกันว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เก๊แท้เป็นยังไง
มาคืน
แต่ของผมคุณอินเนี่ยวันนี้วันนี้ผมผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกแต่ดูลักษณะเนื้ออย่างนี้ปุ๊บผมเฮ้ยผมบอกว่าไม่ผ่านไม่แท้ไม่ทันไม่ได้
ดีว่าเราว่าตามตามเนื้อพระ
ถูกต้อง
โอเค
เราพูดกันตามเนื้อนะพระนะครับ
ใช่ครับ
อ่ามา
ตามเนื้อ
ส่วนใครจะเล่นขุนอินไม่เล่นนั้นเรื่องของแต่ละคน
ถูกต้องผมพูดเนี่ยคือหนึ่งคือตามเนื้อพระ
โอเค
สองคือผลที่ที่เราพิสูจน์
อ่า
โอเค
ด้วยหลักการแบบง่ายๆครับก่อนที่จะไปเข้าเครื่องพอเข้าเครื่องปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่า เป็นยังไง
อ่ามา
อ่า
ผ่าน
เดี๋ยวผมรอให้เสร็จก่อน
อ๋อ
เอาองค์อื่นมาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้มันเริ่มทำปฏิกิริยาแล้ว
อ่า
อ่า
ผมสามารถส่องแป๊บเดียว
อ่าองค์นี้ องค์นี้ อันนี้ ที่อยากจะบรรยายให้ไตรเทพฟังเหลือเชื่อมากมาโดยไม่ได้นัดหมาย มาเจอ
อันนี้มาคุณผมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือผมก็ไม่ได้เป็นพระนะครับดูไปงั้นแหละ
องค์นี้ก็ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ถูกต้องครับ เนี่ยเนื้อจะปฏิกิริยายังแตกต่างจากองค์นี้
เอ้ย ไอ้ไอ้ตีตีเป็นพระธรรมเหรอถ้าไม่ทันหรือเป็นนอกวัด
เอ อเป็นพระมันคนละวัดอะผมไม่รู้ว่าวัดสร้างวัดไหนอะ
แต่เนื้อเนื้อไม่ทัน
อ๋อ
ถูกต้องเนื้อไม่ทันเนื้อเนื้อยังไม่ข้าม เนื้อไม่ข้ามห้าสิบปีเลย ไม่ข้าม
เนื้อ
ไอ้ตีตีหยอดหยอดน้ำดูหน่อยหยอดน้ำดูหน่อย
ผมเอาตีตี สักหกสิบปีดีกว่า
เราจะหยดน้ำดู ผมชอบหยดน้ำแล้วอาจารย์ ง่าย <laughs> หยดน้ำดูผมผมชอบหยดน้ำแล้วอาจารย์หยดน้ำแล้วมันมันง่ายเหมือนกัน
อ่า
ง่ายง่ายมาก
ว่าถ้ามันแตกเป็นนั่นนะ
ใช่ถ้ามันมีเอ่ออะไรอะสารเคมีมันจะเป็นละลายใช่ไหมมันจะทำให้เกิดความเข้มข้น
ไม่แตกเลยเหรอ
ไม่แตก
อะไรอ่ะ
ต้องรอ รอดูว่าถ้าเกิด เออมันตัวพื้นผิวเองยังไม่แปรสภาพเป็นคาร์บอน มันจะเกิดคราบเหนียวเหนียวบนพื้นผิว แต่ถ้าเกิดองค์เนี้ย เนี่ยเริ่มทำปฏิกิริยาให้แห้งแล้ว
เดี๋ยวเราก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ถูกต้อง
น้ำเปล่าหยดเดียวดูพระได้
แล้วมันก็จะแห้งปุ๊บ
ถ้าติอ่ะตีดูองค์องค์ที่ไม่ใช่เนี่ยไปทีนึง
เริ่มซึม
อ๋อเริ่มซึม
เนี่ยสีเปลี่ยนเห็นป่ะ
พระพระเริ่มน้ำเริ่มซึมเข้าไปในเนื้อพระ
นี่นี่ซึมซึมเข้าไปแล้ว
ครับน้ำซึม
เห็นป่ะ มันจะฉ่ำ
โอเค
หลักการใช้น้ำหยดเดียวนะครับ ก็สังเกตบ่อยๆจะเป็นเอง
ถูกต้อง เนี่ยแห้ง
แต่นี้พี่อมรก็หยดน้ำเลยครับ
ตึ๊บ แล้วเดี๋ยวเนื้อจะกลับมาเลย
อ่ะเออเฮ้ย
เห็นไหม แต่แห้ง ลักษณะนี้
แห้งไม่แห้งไม่ซึม
ถูกต้อง แต่ว่าลักษณะเนี้ย ถ้าเกิดขึ้นค่าพวกเนี้ย อายุพระก็ยังไม่ มันใกล้เคียงกันอ่ะ มันได้อะ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อซึมเข้าไป เห็นป่ะ ยังช่ำอยู่เลย
อันนี้ตีคิดว่าไม่ถึงห้าสิบปี
ไม่ถึง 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 ถ้าองค์เนี้ยไม่ถึง นี่ยังตึบกันเลย
อ่าเดี๋ยวอันนี้อันเดี๋ยวค่อยเฉลยนะ
อ่าอันนี้อะไร
เดี๋ยวค่อยเฉลย
อันนี้เป็นพระเลี่ยมใช้เหรอ
คนให้มาเขาเลี่ยมมาเลย
เขาเลี่ยมใช้
เขาเลี่ยมเขาเลี่ยมเขาบอกว่าเขาไปตอนที่เขาได้มาเขาไปให้สมเด็จโตดูด้วยคนที่ได้อะ
เขาจับพลัง
ไม่
เข้าฌาน
สมเด็จโตมาเข้าร่างแม่เขา
อ๋อ
เนี่ย
เป็นไง
เนี่ย อันเนี้ยใช่ มีเหล็กไหล มวลสาร
ใช่
อันนี้ผงถ่าน อันนี้เช่นหมาก อันเนี้ยทัน เนี่ยพระพิมพ์คะแนน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอาจารย์มอนไอ้เข้าร่างสมเด็จโตมาบอกนี่เล่าให้ฟังได้ยังไงหน่อย
เนี่ยองค์นี้ตีบอกว่าใช่เขาถอดจากคอเขาให้ผมเลย
อ่า
เนี่ยองค์เนี้ยใช่
เออ
ครับอาจารย์เขาสมเด็จโตเข้าร่างแม่เขาหรือไง
เออ
อันเนี้ยพิมพ์เส้นได้ใหญ่
เนี่ย
พระพิมพ์คะแนน
พระนี่ต้องมีคุณค่านะครับไม่งั้นเขาไม่เลี่ยมอลังการอย่างนี้หรอก
อ่าเล่าให้ฟังเรื่องนี้
ครับผม
วันนั้นผมอยู่แบงค์ใช่ไหมก็มี
นี่ครับ
คู่หนึ่งผู้ชายผู้หญิงมาหาผม
ผมเจ๋งเลยเนี่ยนี่ผมอาจารย์ผมจับพลังได้แล้ว
มาหาผม อ่า
นี่ ขนลุก คืออาจารย์ลองจับดูดิทำให้ขนลุกตัวเองก่อนอาจารย์แค่จับดิ
ไม่ เขาเรียกปิติ
นะเขาเรียกปิติเหรอ
ทีนี้ เขาเรียกปิติ
โอ้การขน
มีห้าขั้น มีห้าขั้นปิติมีทางโลกทางธรรม
ครับ
เวลาได้นางงามประกวดประกาศว่าได้ที่หนึ่งเป็นนางงามจักรวาล ดีใจก็เรียกปิติ
ครับ
ทางธรรมนั่งสมาธิก็เกิดปิติ
ครับ
นั่งสมาธิก็มีปิติห้าชนิด
เออพี่ตีผมลองลองจับหน่อยดิทำไมขนลุกวะเฮ้ยดูวะ เออเออ ก็แปลกดีวะเฮ้ยตี เฮ้ย
เดี๋ยวฟัง
เออเฮ้ยนี่นี่ผมจับพลังได้แล้วนี่
มาแล้วมา
เฮ้ย
ขนลุกจริงอันเนี้ย
<laughs>
นี่
เออ
ผมกำลังจะไปถามหมออยู่ว่าไอ้ขนลุกเนี่ยมันใช้จิตส่วนไหนปะครับ เฮ้ยพี่พี่อมรผมจับพลังได้แล้ว
จะฟังหรือเปล่า
<laughs> ฟังต่อ
คนที่ให้ผมชื่อเจ้าเบิร์ต
ครับ ครับ
มากับพี่สาวชื่อเจ้าอ้อยมากู้เงิน
ครับ
หลังจากนั้นก็กลับมามาหาผมก็บอกว่า เออ เอาเอาพระมาให้ผม
ครับ
เอาพระองค์เนี้ยมาให้
ครับ
ผมบอกให้ทำไมมันก็เลยเล่าให้ฟัง มันบอกว่าผมเห็นในห้อง ลุงอมรมีรูปสมเด็จโตอยู่ผมก็รู้สึกว่าลุงอมรนี่นับถือสมเด็จโต
ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าผมเนี่ยสวดมนต์ได้ตั้งแต่ผมยังจำความได้ตั้งแต่ผมจำความได้
เริ่มสวดมนต์ได้อัตโนมัติ
เพราะว่าแม่ผมเนี่ยสวดมนต์วันละห้าครั้ง
ครับ
แม่ผมเป็นคนสุพรรณบุรี เอ่อแม่ผมเป็นคนสุพรรณบุรีอ่านอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นคนสวย พ่อผมเป็นหลงจู้อยู่เยาวราชเป็นพ่อค้าน้ำตาล
ครับ
ไปฉุดแม่ผมมาทำเมีย
อืม
ไปฉุดแม่ผมมาที่พอตอนหลังก็มีมีพี่สาวเขาสองคนแล้วก็มีเจ้าเบิร์ดเป็นคนที่สาม
ครับ
เจ้าเบิร์ดก็แม่ก็สวดมนต์วันละห้าครั้งแม่อ่านหนังสือไม่ออกสวดมนต์ไม่ได้นะเอ้ยอ่านหนังสือไม่ออกอ่าน
แต่แต่สวดมนต์ได้
อ่าสวดมนต์วันละห้าครั้งจนแม่ผัวด่าว่าสวดอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกบางทีแม่เขาสวดสวดอยู่เนี่ยเสียงจะเปลี่ยน
อ่า
เขาก็เคยถามแม่เขาว่าเป็นเสียงใครแม่บอกเป็นเสียงปู่โต
ครับ
ทีนี้พอแม่เขาก็สวดมนต์วันละห้าครั้ง
สวดไปเรื่อยๆครับ
สวดไปเรื่อยวันละห้ารอบอะสวดวันละห้ารอบ วันหนึ่งก็แม่เขาก็รักษาคนได้ คนแถวบ้านเขาแถวเยาวราชเนี่ยใครๆก็มาหาแม่เขาให้รักษา
ครับ
เขารักษาได้อัตโนมัติเลย
รักษาได้อัตโนมัติ ทีนี้พ่อเขาก็ไม่สบายเขาบอกพ่อเขาเนี่ยคนก็ถามพ่อเขาว่าทำไมไม่ให้เมียรักษา พ่อผมบอกว่าไม่เอาไม่อยากจะก้มกราบเมียไปเรื่องอะไรก็ไปก้มกราบเมีย
ครับ
อ่า
ต่อมาเนี่ยพ่อผมเนี่ยเดินไม่ได้ แล้วก็ตามองไม่เห็นมีประวัติรักษาอยู่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งจะเบิร์ดเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
มีประวัติรักษาอยู่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งพอพ่อตามองไม่เห็นเดินไม่ได้ พ่อก็เลยยอมก้มกราบแม่ผม
พ่อก้มกราบเมีย
พ่อก้มกราบเมีย พ่อหายวันเนี้ยพ่อหายแล้ว
อืม
แต่แม่ผมเนี่ย ตายแล้วเพราะว่าแม่ผมก่อนตายเนี่ย
อืม
แม่ผมรู้วันตายด้วยบอกผมด้วยว่าวันไหน
อ่า
เออแล้วแม่ผมก็ตายไปแล้วแต่พ่อผมเนี่ยหลังจากที่ก้มกราบเมียแล้วเนี่ยหาย
อ่า อ่า
อ่าหาย
ตาตาหายบ่
ตาหายบอดด้วย
เออ
เออตาหายบอดเดินได้ด้วย
อ่า
อ่าทีนี้ผมก็เคยเช็คกับลูกเขยเขาอะนะผมก็แกล้งสอบถามคนรอบตัวผมโทรไปเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาโกหกไหมเรื่องราวนี้โกหกไหม
เออว่าจริงไหมเออก็จริงหมดที่เขาบอกว่าเขาสวดทินบัญชรได้จำความได้
อ่า
ผมก็ถามว่าทำไมถึงสวดตั้งแต่จำความได้เขาบอกแม่ผมสวดวันละห้าครั้งอ่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาสวดสวดเนี่ยมันมีเสียงผู้ชายเข้ามา
อ่า
ผมว่าเขาก็ถามพ่อแม่เขาว่าเสียงใครแม่บอกเสียงปู่โต ผมบอกเองมีอัดเทปไว้ป่ะ
อ่า อ่า
เขาบอกมีเขาบอกแต่พี่เขาอัดผมบอกขอลุงฟังหน่อยได้ไหมเขาก็โทรศัพท์ไปหาพี่เขาในห้องผมเสียงโทรศัพท์มือถือก็ลอดออกมา
อ่า อ่า
พี่เขาชื่ออ้อยพี่เขาก็บอกว่าแกไปเล่าให้ลุงอมรเขาฟังทำไมเดี๋ยวเขาหาบ้านเราเพี้ยนน่ะ
อ่า
ส่งคลิปมาให้ผมฟังด้วย
แล้วเสร็จแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็ส่งมาให้ผม
สำเนียงโอเคเลยสำเนียงโบราณ
แล้วเขาก็ส่งมาให้ผม ส่งส่งเทปที่ออกมาจากเสียงปากสมเด็จโตมาให้ผม
ไม่ไม่ก็เปิดให้ฟัง
ไม่ไม่ยังไม่ไม่ได้เปิดดิ
ส่งเทปมาเลย
เขาก็ไปอัดเป็นซีดีส่งมาให้ไง
อ่าครับ
อ่าส่งมาให้ผมฟัง เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าพระองค์เนี้ย ตอนที่เขาเริ่มหนุ่มเนี่ยเขาก็เริ่มอยากได้พระสมเด็จโต
อ่า
อยากจะได้พระสมเด็จโตพอแม่เขา พอสวดมนต์แล้วเสียงเปลี่ยน
อ่า
ก็รู้ว่าสมเด็จโตมาเขาก็จะออกมาหามาหามาไหว้ว่า
อ่า ว่าคือเขารู้รู้รู้ทัน
รู้ทันว่าสมเด็จโตมา
รู้ทันรู้ทันว่าเออเขาอ่า
อ่า ก็ไปไหว้แม่เขา
เลยขอเขาตรงๆเลย
ขอสมเด็จโตว่าอยากจะได้พระสมเด็จบ้าง
ครับ
สมเด็จโตบอกให้สวดทินบัญชรไปวันหน้าก็จะได้เอง
ครับ
วันหนึ่งปรากฏว่าลุงอาเขาอาเขาชื่อศิวะ
ครับ
ผ่านไปที่วัดกุดีทองอยุธยา
ครับ
ก็เห็นที่วัดเนี่ยไม่มีรั้ว
ครับ
ก็ไปคุยกับเจ้าอาวาสก็ออกปากว่าจะสร้างรั้วให้ ปรากฏว่า อาศิวะนี่ก็ไปสร้างรั้วให้เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็จะเอาชื่ออาศิวะเนี่ยขึ้นที่รั้ว
ครับ
ขึ้นชื่อที่รั้ว
ครับ
อาศิวะบอกไม่เอาทำบุญไม่เอาชื่อ ทำบุญเฉยๆไม่เอาไม่เอาชื่อ
ครับ
เจ้าอาวาสก็เลยให้ดินมาก้อนหนึ่ง
ดินเลย
ให้ดินให้ดินมาก้อนหนึ่ง เขาอาศิวะนี่ก็มานั่งแล้วก็เขี่ยดินเพราะว่าเจ้าอาวาสบอกเนี่ยมาจาก พระประธานในวัด
ครับ
ดินนี่อยู่ใต้พระประธานในวัด ก็มา อาชีวะพอนั่งสมาธิก็เอาไม้เขี่ยดิน เขี่ยดินออกก็ปรากฏว่าหนึ่งในออกมารู้สึกเจ็ดแปดองค์มั้ง
อ่า
หนึ่งในแปดองค์ก็คือองค์นี้
องค์นี้
หนึ่งในแปดองค์
ครับ
อาชีวะก็ให้เจ้าเบิร์ด
ครับ
อ่า
เจ้าเบิร์ดก็มาให้ผม
อ่า
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่เอาอันนี้มันเป็นของเบิร์ด
อ่า
เอออาชีวะเขาให้เขาบอกลุงรับไว้เถอะ เพราะว่า ผมเนี่ย มันยังหนุ่มอ่ะบอกผมเด็กเจ้าชู้
อ่า
ผมห้อยแต่เครื่องราง <laughs> อย่างลุงเนี่ยผมว่าลุงอะเหมาะกับพระองค์นี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เพราะว่าผมไม่เคยนั่งสมาธิเลยผมเจอลุงวันแรกลุงสอนให้ผมนั่งสมาธิ แล้วปรากฏว่าเป็นครั้งแรกที่ผมไปนั่งสมาธิ
ครับ
แล้วกลางคืนเนี่ยผมฝันเห็นพระพุทธเจ้า
อ่า
ผมเห็นพระฝันเห็นพระพุทธเจ้าผมเลยคิดว่าลุงเนี่ยเหมาะกับพระองค์นี้เพราะลุงทำให้ผมเห็นพระพุทธเจ้า
อ่า อ่า
ผมเลยเอาพระองค์นี้ให้ลุงลุงรับไว้เถอะ
ครับ
เออมันก็ให้ผมมา คือองค์นี้
ครับ
เนี่ย
เนี่ยสมเด็จคะแนนด้วย
นี่ก็คือวัดที่มาของวัดกุดีทอง
อันนี้มาจากใต้ฐานพระกุฎีทอง
โอเคที่วัดกุดีทอง
เกี่ยวกับสมเด็จโตยังไง
อ่าทีนี้ผมก็เล่าต่อเลย
โอ้เกี่ยวเลยครับ
อ่า
ยาวเลย
ยาวเลย
<laughs> ยาวเลยที ทีนี้ ก่อนที่หน้าผมเจอเจ้าเบิร์ดในห้องผู้จัดการเนี่ยผมเจอเจ้าเบิร์ดปี
ครับ ครับ
สองห้าสี่เก้า
ครับ
เออเจอเจ้าเบิร์ดสองห้าสี่เก้า
ครับ
ปรากฏว่า ตอนสมัยสพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกผมอยู่แบงก์กรุงเทพใช่ไหม ผมไปนั่งคุยผมก็ไปคุยกับพี่ชัดชัย ผมก็บอกพี่ชัดชัยว่าผมอยากได้พระพระศรีวลี
ครับ
พี่ชัดชัยก็บอกทำไมถึงอยากได้ผมบอกผมอยากรวยเลย
ครับ
พี่ชัดชัยก็เลยให้วันรุ่งขึ้นแกก็เอาพระศรีวลีมาให้ผมแกก็กำชับผมว่าเนี่ยเป็นพระศรีวลีของวัด กุดีทองนะ
ครับ
แกไปเจอมาเองเออเพื่อนแกไปเจอไปเกิดเปิดกุที่วัดกุดีทองไปเจอเนี่ยให้มาให้ดี
ครับ ครับ
จากปีสองหกหลังจากนั้นผมก็ไปวัดกุดีทองอีกครั้งหนึ่งไปตามล่าหาความจริง
อยากได้สมเด็จ
ไม่ได้มาแล้วไง
ครับ
ผมก็ไปดูว่ามันเป็นวัดเป็นพระสมเด็จโตจริงไหมปีสี่กว่าผมก็ไปตาม ไปปรากฏว่าไปเจอ ไปเจอแม่ค้าขายไอ้ น้ำดื่มที่รถเข็นน่ะ
ครับ
ผมไปถามเรื่องพระสมเด็จอะไรเนี่ยเขาบอกถ้าอยากรู้เรื่องพระสมเด็จจริงๆเดี๋ยวเขาจะไปตามน้องเข้ามาให้ผมบอกไม่ต้องตามเขาบอกไม่เอาเดี๋ยวเขาไปตามเขาก็วิ่งข้ามสะพานไป
อ่า ครับ
ข้ามสะพานไปที่วัดไปตามน้องชายมา น้องชายก็มาถึงมาคุยกับผม เขาบอกอยากจะบอกเอ่อ บอกพี่ให้นะว่า พระวัดกุดีทองเนี่ยนะ ปลอมทั้งวัด
อ่าปลอมทั้งวัด
ปลอมทั้งวัด
อ่า
มันบอกมันบอก มันบอก รอบหมู่บ้านที่อยู่รอบวัดเนี่ยปลอมหมดเลย
อ่า
ปลอมทั้งวัดตอนที่มันสำนึกบาปแล้ว
อ่า
มันทำปลอมให้แล้วมันก็ มันบอกเดี๋ยวให้มันรอมันเดี๋ยวมันก็วิ่งข้ามไป
อ่า
ไป ไปเอาพระมาให้ผมเอาหายไปไหนละ
เอาไหน
อ่า
มันบอกว่า ไปเอาไอ้องค์ที่เป็นสมเด็จ เอ๊ะ หน้าอกคุดอะหน้าคุดอะ
เขาบอกปลอมทั้งวัด
เขาบอกเนี่ยเจอเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ
นี่ป่ะ
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหา
ครับ
เอ๊ะผมว่าผมอยู่ในนี้นะ
นี่ป่ะ
ไม่ใช่เป็นแบบว่า พิมพ์หลวงพ่อโตที่อะไรหน้าอกหน้าคุดน่ะหน้าคุด
ไม่รู้
นะเดี๋ยว
กลมๆเลยป่ะตีกลมๆเลยป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่เห็น กลมๆมา
หายไปไหนวะ
กลมๆป่ะ
ไม่กลม โค้งๆอ่ะนี่หน้า หน้าคุดอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โค้ง
โอเคเล่าก่อน
ๆอ่า
เสร็จแล้ว ไอ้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 น้องชายนี่มันก็วิ่งไปเอาเอาไอ้เออเดี๋ยวหาก่อนนี่
พี่ลองหาก่อนนะ
นี่
คุกขักหน่อยนะครับเพราะว่าตามสบายสบาย พี่อมร
อืม
ช่วงนี้สมเด็จแตกออกมาเยอะมองมองว่าไงหรือดี
ก็ มีทั้งจริงทั้งปลอมอ่ะส่วนใหญ่ก็ ผมว่าปลอมเยอะ
มันแหงอยู่แล้ว <laughs> ไอ้ที่ที่แท้ก็มีไม่น้อยที่ปลอมก็มีไม่น้อย
ปลอมเยอะกว่าแท้ ทีนี้มันก็เป็นการพิสูจน์หลงชำนาญ บรรณกิจอะไรที่บอกไว้
ครับผม
บอกพระสมเด็จมีเยอะแยะ
ครับ
อ่า
ต้นตระกูลของคุณอ้อยอะนะ หลวงชำนาญบรรณกิจ ที่คุณอ้อยมีเป็นโอ่งอะ
อ๋อนั่นเขาหลวงชำนาญเหรอ
หลวงอะไรไม่รู้อะอยู่
คนละหลวงมั้ง
คนละหลวงมั้ง
คนละหลวง
เอ๊ะพี่พี่อมรทำไมเก็บสมเด็จเยอะขนาดนี้ หรือเก็บไปเรื่อย
มัน เก็บตามที่เหตุปัจจัยมันต้องเก็บ
ครับผม นี่นะครับ
เอ๊ะ หายไปเว้ยเหลือเชื่อ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย สีน้ำตาล
พี่ยังไม่ได้เก็บลึกขนาดนั้น เฮ้ยพี่ยังไม่เก็บลึกนะ พี่หาไม่เจอหรอกอย่างเงี้ย
นี่
โอ้ยพี่มียอดขุนพลนี่ นี่เริ่มอ่ะทำอ่ะ
ของปลอม ของปลอม
ทำไมกล้าเก็บอ่ะ
ของปลอมให้ตีส่องแล้วตีบอกของปลอม
ยอดขุนพลเหรอ
อืม
ยอดขุนพลมีเก๊แท้นะครับของปลอมก็มีไม่น้อย
อ่า อันนี้ของเก๊
ครับผม
โอเค
อ่ะเล่าต่อ เขาเข้าไปหยิบมาแล้ว
ให้ตีมาก่อนนี่
ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ก็นั่นอ่าเขาไปหยิบมาแล้วเขาว่าไง
เขาไปหยิบองค์นี้มา
อ่า
เขาหยิบมาให้ผม
อ่า
เขาบอกพี่อันเนี้ยผมทำกับมือนะ
อ่า
ปลอมนะ
อ่า
บอกว่าคนกรุงเทพวันนั้นนะมาเช่ากันเนี่ย
อ่า
สามพันหรือหกพันไม่รู้
ครับ
แล้วมันก็กำชับผมว่าเนี้ยของปลอมนะ
อ่า
เอออย่าอย่าไปอย่าห้ามเช่านะ
อ่า
เอออันเนี้ยของปลอมอ่า
อ่าแล้วพี่พี่ ไอ้เขาเขายอมรับเขาทำกับมือเองเลย
เขาบอกว่า บุคนชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่รอบวัดเนี่ยทำปลอมทั้งนั้น
ทำพระปลอมกัน
ทำปลอมพระกุฎีทองเนี่ยปลอมทั้งนั้น
อ่า
เขาชี้เลยว่ารอบบ้านมันอยู่รอบวัดเลยไงวัดกุฎีทองแล้วไปเนี่ยจะมีบ้านอยู่รอบวัดเลย
ครับผม ครับ
เขาบอกอันเนี้ยของปลอมเนี่ยเขาบอกให้ผมเขาให้ผม
ครับ
อันนี้
อ๋อ
เขาบอก
เขาบอกกับมือกับมือเลยของปลอม
เขาบอกเขาทำเองกับมือเขาวิ่งไปหยิบมาให้ไง
อ่า
เขาบอกอันเนี้ยของปลอมนะครับ
ก็เนี่ยดูเนื้อ
เขาบอกเนี่ยแต่ก่อนคนกรุงเทพจะแห่กันไปเช่าองค์ละสามพันหกพันเนี่ย
ครับ
เขาบอกเดี๋ยวผมให้พี่
ไอคนให้เนี่ยบอกตรงๆเลย
จะจะ บอกเลยแต่ผมบอกพี่ก่อนนะว่าปลอมนะพี่
อ่า
โอเคมันก็หยิบมาให้ผมองค์นี้
อ่า
โอเค
เนี่ยครับก็ยังมีความชื้นสูงอยู่เลย